หวานเสน่ห์เบาอีกละ
ก็
หญิงกินหมดไหมน่ะทำไมซื้อเยอะจัง
ชื่อไปผักอ่ะ
เห็นเบาหล่อๆไม่ได้ละสิเห็นใครหล่อๆนี่เหมาหมดแล้วนะแม่เลี้ยงเราเนี่ย
หาตังก่อน ดูซิว่าสาวเขาจะทำอะไร <laughs> ข้ามหลัว
หาที่ขึ้นแป๊บ
ช้าๆนะคะ
ใส่ชุดสวยๆมาวันนี้ไม่ได้เอาตาหญิงแล้วเขานี่ <laughs> ทางผิดนะคะเลยต้องปีนรั้วแบบนี้นี่เอง <laughs> ตอนนี้เราจะกำลังจะไปไหนกันหญิง
ไปหมู่บ้านน้ำยอนค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในหมู่บ้านแป๊บหนึ่งเนาะไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ดูอันข้างบนนี้ก็มีอยู่ประมาณหลายหลายหลังคาอยู่พอสมควรนะคะที่อยู่ข้างบนนี้แต่ข้างล่างจะมีบ้านเยอะกว่านี้อีกนะคะร้านค้าก็มีอยู่แค่ร้านเดียวในหมู่บ้านนี่แหละนะคะทุกคน
ช้าๆพี่นา
อุ้ยเขา
มาใต้ฮะละ
ขายรถพ่วงนะคะขายผักขายขนมกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ไอ้ลูกตั้งเหลามาไหน อยู่ตั้งยาน นี่พี่เขาอยู่ตั้งยานนะคะทุกคนแล้วก็มาขายผักขายขนมนะคะมาถึงที่หมู่บ้านน้ำยอดเลยนะคะ
อันนี้ก็คือค่ะ
ขับปากให้
หญิงซื้ออะไรอ่ะ
สองหวาน ก็เป็นคือเฮ็ดนาตีหวานนะ
หวาน
<laughs> แน่หวานเสน่ห์เขาอีกละ <laughs> หวานเสน่ห์เบาอีกละ
อันนี้หนึ่งอัน
อ๋อพักมันได้
กับข้าวเยอะมากพอสมควรนะคะทุกคน ดูมีส้มตำด้วยอ่ะ มีทั้งขนมเนาะมีเส้นด้วยเนี่ย
อ้อยนี่ก็คือ
แล้วก็พักให้
ก็
หญิงกินหมดไหมน่ะทำไมซื้อเยอะจัง
ชื่อไปผักอ่ะ
เห็นเบาหล่อๆไม่ได้ละสิเห็นใครหล่อๆนี่เหมาหมดแล้วนะแม่เลี้ยงเราเนี่ย
หาตังก่อน
<laughs> เห็นเบาหล่อๆไม่ได้เนี่ยซื้อเหมาหมดเลยนะเนี่ยดูสิ
ได้
กับข้าวเขาซื้อหมดแล้วเหลือแต่ขนมนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะคะทุกคน
หวานอ่ะ ยกให้สูงที่
เนอะ
ไหน
ลูกเอาอะไรกัน
มันก็หือ
สอย
เขาถามยินว่าเอาแค่นี้เหรอยินบอกว่ามีแถมให้ไหม
เขาก็เลยบอกว่าแถมหัวใจว่ะ ไปเราไปหมู่บ้านกันต่อนะคะทุกคน กว่า จากนั้นเขาพูดกว่า
เธอจะกินไหม เอาแอลละ
บอ
อันนี้ ร้อน
เดินกันไปนะคะทุกคน
นี่ ออกมามาครับ
อู้ขนุนเริ่มออกแล้ว เด็ดกลับบ้านเลยนะคะแบบนี้
เอา เหรอ
ต้องร้องเพลงอันนี้เป็นเพลงว้านะคะร้องเป็นแค่ท่อนเดียว <laughs> เพลงว้าแต่เองร้องเป็นแค่ท่อนเดียวอะ นู่นหมู่บ้านอยู่ข้างบนนู่นนะคะทุกคนใกล้จะถึงละ วันนี้เขาไปสวนกันไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่บ้านไหม
นี่ดอกที่เธอชอบเมื่อกี้ใช่ไหมอันนั้นนะ
เออ เขาเรียกดอกอะไรนะ
เธอไม่ต้องอยู่ตาบางตั้งแล้วนะเธอไปอยู่ตรงนั้นละ
เออ เป็นห้องบอกสั่งก็นั่น
ไม่รู้จัก
ดอก ผักเซลนะคะทุกคน
ที่ตั้งนานเนาะ
ดอกผักเซลกำลังออกเยอะเลย
ที่ตั้งนาน
น้องมนว่าเดี๋ยวเราจะไปเด็ดนู่นนู่นข้างหมู่บ้านโอ้โหเต็มเลยดอกผักเซลอะ นู่นอะในหมู่บ้านเต็มเลยอะเดี๋ยวเราจะได้เด็ดแน่ๆเลย
จะเก็บไปหึงอ่ะ
เออเด็ดไปแกงไงเขากินได้ ดอกผักเซลอะ
ไปตรงนี้ไป
ดอกก็จะออกเป็นสีขาวสีชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ อุ้ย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 
ก็มาการที่ต่อที่นั่นเนาะ
หืม
การที่ต่อที่นั่นน้ำพอดีติ๊กน้ำก่อน
โอ้ อันนี้ที่ตักน้ำของเขานะคะทุกคนอันนี้คือน้ำกินนะคะ
แทบจะไม่ต้องตากเลยเนาะ
น้ำกินน้ำใช้ เออเนี่ยเขาจะมาตักน้ำตรงนี้นะคะทุกคนเพื่อเอาไปใช้ข้างบนนู่นอะไรนะคะ
อุ้ยอุ้ยดินมาก
อุ้ยระวังเด้อหญิงมันลึกอยู่นะนั่นน่ะ
ตามสระ
สาธุ
น่าจะเย็นมาก
เออ ตัก
ตัก
ลองดูซิว่าเย็นไหมน่าจะเย็นอยู่แหละเป็นน้ำแบบธรรมชาติอะเนาะ
ถ้ามันไม่จมอ่ะอันนี้ ต้องแบบนี้เอาให้เธอ
ไหน
เนี่ยมาเอาดิ ตักแค่นิดเดียว
โอ้น่าจะเย็นมากเลยเนาะ
ให้หญิงดู เย็นอ่ะไม่วานค่ะหรือไม่วานค่ะต้องมาค่ะ
เย็นเหรอ
ในวันน้ำย้อนค่ะ วันน้ำย้อนก็เป็นวัน คนเฒ่าคนเสียเขายังอยู่ค่ะนะก็เมื่อเหลียวได้วันนี้ค่ะ
ทุกคนน้ำเย็นมากเลยนะคะน้องมนไปจับดูน้ำเย็นมากๆนะคะ ทุกคนตรงนี้เขาก็จะมาตักตรงนี้ไปใช้ที่ในหมู่บ้านด้วยนะคะ ทุกคนเอาไว้เป็นน้ำใช้น้ำอาบนั่นเองนะคะ ไปหมู่บ้านกันต่อนะคะยิงมาแล้วไปหมู่บ้านกันแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปกันต่อนะคะ ทุกคน โอ้โหทุกคนมีมะเขือพวงด้วยนะคะ ดู ต้นมะเขือพวงเต็มเลยอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อนะเนี่ยเด็ดเอาตรงนี้ นี่เส้นทางเราไปไปไป ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วไปกันไปกัน นี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ขึ้นบันไดอีก นี่เถียง เขาเริ่มมาปรับหน้าดินแล้วนะคะทุกคนอันนี้เขาจะปลูก จะเริ่มจะมาทำนาแล้วนะคะ ไปเราไปกันต่อแล้วหญิง
เจ้าวัวสองหมูสองตัวหมูสองตัวเขาเล่นกันเหมือนกัน
นู่นน่ะ เราใกล้ถึงที่ในหมู่บ้านแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ย
เราไปหมู่บ้านกันต่อแล้วเนาะหญิงเนาะ
ค่ะ
<laughs>
ต้องหยิบอาหาร
อุ้ยนี่เขาเริ่มมาทำนานะคะ เดี๋ยวให้ดูแห่เดี๋ยวให้ดู พอเท้าสั่งค่ะนาย ยังปัว
Ano,
ฮะ
Baba mo.
แค่ยอ แค่ยอนุ่งเบงทางย้อน
Oh, dapat tok dia kuat. Kamu kau.
อ่า
อ๋อตุ้ยไปมุ้ย <laughs> นี่นะคะทุกคนคุณตาบอกว่า ตอนแรกน้ำมนต์คิดว่าใช้ควายไถนานะคะตรงนี้เขาใช้วัวนะคะทุกคนในการไถแต่ตอนนี้พักเที่ยงนะคะเขาก็เลยให้วัวนะออกไปหากินก่อนนะคะให้วัวพักแป๊บนึงนั่นเองนะคะแล้วก็ค่อยมาไถต่อนะคะทุกคนนู่นคุณยา
ไทยตอนเย็นตอนเย็น
ยอยู่ในจอกนู่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราแอบไปดูนี่คุณยายอยู่ในจอกตรงนี้ <laughs> นานนั้น
อ๋อฉันหันแล้ว
<laughs> คุณยายอยู่ตรงนั้น นู่นยืนแล้ว คุณยายกำลังเอาอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนน่าจะกำลังเอาหญ้าคาอยู่นะคะ นี่พอเรามาทางนี้อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็น ผลไม้ตอน ถ้าตามในหมู่บ้านนะคะ เขาจะมีให้กินตลอดเลยนะคะ ทุกคน นี่ เริ่มสุกแล้วนะคะ เต็มเลยอ่ะ ดูยายเอาคุณยายเอาอะไรอ่ะ เข้าไปดูหน่อย นายเอาสัง
ฮะ
นายเอาสัง
เอออยู่กับหลงเลย
ดูปลง
เออ
ดูคุณยายกำลังเอาหญ้าคาอยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็เอาไปทำบ้านเอาไปทำเถียงอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
โอ้ แองตุ้ยมันโยเนาะ
เออ
ยมเนาะ
เออ是有年个。
อ๋อคุณยายบอกว่าจะสร้างบ้านใหม่นะคะ คุณยายก็เลยมาเอาหญ้าคานั่นเองนะคะ ทุกคน โอ้ ไปกันต่อนะคะ ดูหญ้าคาคุณยายเอาสิ ไปกันต่อนะคะ ทุกคน ขึ้นบันไดแล้ว นู่นหมู่บ้านอยู่ตรงนี้เองถึงหมู่บ้านแล้ว โอ้ยโอ้ย จะตกแล้ว ทุกคนมาถึงในหมู่บ้านแล้ว นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนนะคะ หมู่บ้านเงียบๆนะวันนี้ อุ้ย
มืด
อะไรอ่ะ อุ้ย เขากำลังทำสวนอยู่ตกใจนึกว่าอะไร ยมปมกด ฮะ
ขอต้องมันก่อนแค่บ้าน
เกือบว่ามัม คุณยายกำลังทำสวนนะคะ ปรับหน้าดินอยู่ แค่อย่าต้องย้อนโอ้ อ๋อ ดูเขาเลี้ยงหมูไว้ในบ้านเลยนะคะทุกคน มีไก่ด้วยมีหมูด้วย
นี่เป็นกล้วยนุ่นค่ะ นะแต่ว่ามันเป็นกล้วยอันนี้หมากน้ำค่ะ ไม่ตีนะคะ
ดูสิ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะคะ น้องมนมาทำธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็กลับแล้วนะคะทุกคน โอ้ ดูคุณยายอยู่บ้านคนเดียวนะคะ คุณยายอยู่บ้านคนเดียวเอง อ๋อ
พี่น้องนะคะ
หมู่บ้านชนเผ่าละว้าในหมู่บ้านน้ำยอนนั่นเองนะคะทุกคน
เล่งเป็ดเข่ง
นี่เขากำลังปรับพื้นที่แล้วนะคะกำลังจะปลูกข้าวโพดนะคะ ทุกคน คุณยายเขาทำกันเองนะคะ คุณยายว่าจะปลูกข้าวโพดนะ โอ้ อันนี้บ้านที่หลังที่เรามาทำข้าวต้มวันนั้นที่ <laughs> เรามาวันนั้นนี่ของเขาตก อู้เป็ดเยอะแยะเลยอ่ะ ดูสิ
เปิ้ลนั่นเขาไปยังปล่อยประตูน่ะ
ลูกเป็ด ฮะ เออ กว่านั่นเฮือนหน้าเขาไม่ต้องเหนือบนว่ะ ดูนะคะทุกคนตรงนี้ยังไม่มีไฟฟ้านะคะทุกคน เพิ่งมีแค่โซลาร์เซลล์นะคะที่ใช้ในตอนกลางคืนนะคะทุกคนแล้วก็ใช้ฟืนในการทำกับข้าวต่างๆนานานั่นเองนะคะ นี่
เอาหนึ่งไว้ไปหา
มาสุนค่ะอ๋อค่ะ
เอ้ย อาไปหมดแล้ว
ดูนะคะทุกคนบ้านแต่ละหลังนะคะไม่พลาดที่จะมีสวนนะคะไม่ว่าจะ บางบ้านก็อยู่หน้าบ้านนะคะสวนก็อยู่หน้าบ้านบางบ้านสวนก็อยู่หลังบ้านอะไรอย่างนี้นะคะดูหมู เฮ้ย หมูกำลังนอนหลับฝันดีเลยอะทุกคน โอ้โหหมูนอนหลับดีมากเลยอะ ทำไมเธอหลับดีอย่างนี้ <laughs> ไปกันต่อนะคะทุกคน บ้านที่เรากำลังตามหาอยู่ไกลอยู่นะคะเข้ามาถึงหมู่บ้านเสร็จปุ๊บเราต้องเดินเท้าเราต้องเดินทางขึ้นไปอีกน่าจะอยู่บ้านหลังนู้นนะคะ เราต้องเดินไปอีกไกลอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวน้องมนเดินไปก่อน
ไกลนะ
อู้ ดอกผักเซลนะคะทุกคนกำลังออกดอกเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน ขาวไปเต็มเลยอ่ะ ดอกผักเซล ดูนะคะ หญิงร้อนไหม ร้อนนิดๆ
ร้อน
<laughs> ไปเราเดินกันต่อ ใกล้จะถึงบ้านหลังสุดท้ายที่เราตามหาแล้ว อยู่หลังสุดท้ายจริงๆอ่ะ อู้อันนั้นดอกอะไรอ่ะดูสิเต็มภูเขาเลยอ่ะ
นะอันนั้นน่าจะไม่ได้นะกินไม่ได้นะ
กินไม่ได้ใช่ไหม ซีซีซีสวยซีซีซีสวยออกแล้ว อ๋อนี่ไงมันคือดอกมันเป็นอย่างนี้ เขากินไม่ได้เนาะ
น่าจะใช่อ่ะ
ดอกหญ้าทุกคนแต่ว่าเต็มไปหมดขึ้นไปบนดอยนู่นสวยมากเลยอ่ะ
แดดเย็นหน่อยแล้ว
ดูนะคะทุกคนถึงแล้วถึงแล้วถึงบ้าน หลังสุดท้ายเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ถึงแล้วสักทีหนึ่งเนาะยิงเนาะ ถึงสักทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ร้อนอยู่ เรามาถึงตอนเที่ยงนะคะทุกคนอากาศก็จะร้อนๆหน่อย แต่ตอนเช้าถ้าเป็นตอนเช้ายังมีประมาณ10 องศาอยู่นะคะที่ในเมืองตังยานยังหนาวอยู่ถ้าตอนเช้า ตอนกลางวันก็จะร้อนๆหน่อย นี่ถึงแล้ว
มีร้อน
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
น่าจะเป็นบ้านหลังไหนเธอ
นู่นนู่นบ้านหลังนู้น บ้านหลังนู้นอันนี้อีกบ้านหนึ่งนู่นเสียงเต็มเลย น้องมนมาหาน้านะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนจะเป็นที่เขามาอาบน้ำนะคะในปัจจุบันที่เขากำลังใช้อยู่นั่นเองนะคะ โอ้แต่ตอนกลางวันไม่มีคนนะคะทุกคน มีแต่ผู้คนเหล่านี้ที่มาเฝ้าอยู่ <laughs> ควายมาเล่นน้ำรอเลย
ดูซิว่าเสาเขาจะทำอะไร <laughs> ข้ามหลัว
หาที่ขึ้นแป๊บ <laughs>
ช้าๆนะคะ
ใส่ชุดสวยๆมาวันนี้ไม่ได้สวยแล้วดูสิ อุ้ย ลงได้ไหมเนี่ย
ไม่หรอก เธอไม่ได้หนักขนาดนั้น
โอ้ยขา
<laughs> ก้าวไม่ออกแล้ว
ขาติดอยู่
เธอนี่เก่งแล้วนะแต่ฉันไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไงอ่ะ
เราจะลงไง
ลงช้าๆเออ
อุ้ย ว้าวผ่านแล้วผ่านแล้วเอา ตาหญิงแล้วคราวนี้
มาขึ้นอื่นเลย
ทางขึ้นเมื่อกี้อยู่ข้างบนแต่ว่าเราลงมาทางนี้นะคะทุกคนก็คือมาทางผิดนะคะเลยต้องปีนรั้วแบบนี้นี่เอง <laughs> ดีนะที่พวกเราสองคนใส่กางเกงมาเนาะ
จะไปทางนั้นใช่ไหม จะไปทางนั้น
มาทางผิดนะคะทุกคนเนี่ยต้องข้ามรั้วเขานะ
อาโย ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ทำไม เขาก็จะไปดู จะไปที่เขาทำวัดใหม่นะคะทุกคนไปดูที่เขาปรับพื้นที่ว่าเขาสร้างไปถึงไหนแล้วน้องมนก็ยังไม่เคยไปเห็นนะคะวัดใหม่ เขาน่าจะกำลังสร้างนะคะทุกคนยังไม่เสร็จนะคะ เส้นทางอยู่ทางนู้น ดูนะคะวัดก็ยังมีการทำนาด้วยนะคะที่วัดแห่งนี้นะคะทุกคน สองข้างทางเป็นนาของที่วัดนั่นเองนะคะ โอ้เราเจอสะพานไม้ น่าเสียวมาก
อย่าตกนะ มันผิดไม่ได้นะเธอ
นู่นใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ลานประหลาดอาบน้ำใส่ นี่นะ เราเอานะ
โอ้ที่นี่นี่เองนะคะทุกคนนี่
นี่เหรอ
กำลังขึ้นเสาอยู่เลยนะคะ
อ๋อฉันคิดว่าจะไปทางไหนดี
นี่ไงถึงแล้ว
โอ้วางมันกว้างมากพี่สามอน
โอ้ กว้างมากเลยนะคะเนี่ย เป็นสถานที่สวยงามอีกสถานที่หนึ่งนะคะนี่เขากำลังขึ้นเสานะคะ ส่วนคนที่มาช่วยทำนะคะ ทุกคนก็เป็นชาวบ้านของวัดที่หมู่บ้านน้ำย้อนนั่นเองนะคะ เขามาช่วยทำวัดตรงนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน
อืม มีกันไหน
นี่เลยนะคะ ทุกคนกำลังเริ่มสร้างอยู่เลยนะคะ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ขึ้นเสาแล้วแต่ขึ้นเสาแล้ว
เมื่อเหลียวแต่ อันเฮาตึกโหลน้ำอยู่ค่ะอันมันหนังจ้องข้างในอันมันหนังสองไพ่ว่า จ้องจะสั่งนอนว่า ที่ซุ้งซ้อมว่าทางสิ่งที่ไหนก็ จังที่หืออาโกจะตนาเขาทางจะมีที่จำที่ไกล อันตึกอะไรอย่างรู้มันเหลียวตั้งละไอ้สังกองไปอาสินปีลีค่ะจังหืออันหนาซ้ำซ้ำสาค่ะ
<laughs> ค่ะ ตรงนี้นะคะ พระท่านก็บอกไว้นะคะ ทุกคนว่าตรงนี้ยังต้อง การความช่วยเหลืออีกเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือเพิ่งจะเริ่มทำเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วัสดุก่อสร้างนะคะ ที่เขาได้สั่งมา มีส่วนหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือยังต้องเหลือที่จะต้องทำอีกก็จะมีกุฏินะคะ ทุกคนกุฏิที่เณรน้อยเขาจะอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีห้องครัวอะไรอย่างนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ยังต้องการวัสดุก่อสร้างอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็ยังสามารถร่วมทำบุญมาได้นะคะน้องมนก็จะเปิดให้ทำบุญอีก ต่อเนื่องอีกนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญหรือว่ายังไงนะคะ ก็ติดต่อน้องมนมาได้นะคะ น้องมนก็จะเป็นสะพานบุญในการมาส่งมอบนะคะ ในการมาส่งมอบตังนะคะ เพื่อให้วัดแห่งนี้นะคะ ได้เสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ วัดใหม่ของทางนี้นะคะ ถ้าวัดเสร็จนะคะ ทุกคนก็คือบรรยากาศน่าจะสวยมากเลยนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคน โอ้โห คือสวยงามมากเลยนะคะ อยู่บนภูเขาลูกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนวันนี้น้องมนก็ได้มาเป็นสะพานบุญในการนำเอาตังทุกคนนะคะ ที่ร่วมมาทำบุญในวันนี้น้องมนก็ได้มาถึงที่วัดน้ำยอนแล้วก็มาถึงหมู่บ้านนะคะ เมื่อกี้เราก็ไปในหมู่บ้านทำไมหมู่บ้านเงียบๆนะคะ ก็คือเขามาช่วยวัดทำเขามาช่วยทำวัดนั่นเองนะคะ ทุกคนก็มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เยอะเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ตอนนี้น้องมนก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องมนกับน้องหญิงกลับก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะคะ เรามาแค่2คนนะคะ ก็ทางก็เปลี่ยวๆหน่อยนึงนะคะ แต่เราก็ตั้งใจที่จะมานะคะ ทุกคนเพราะเป็นการทำบุญนะคะ เราก็เชื่อว่าบุญนะคะ จะนำพาให้เรามาเจอสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทำเราได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องมนขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องมนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการไปทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนตัวใหญ่มากเลยนะ ป้าเขาไปหามาแล้วก็ มาขายตั้งยามแต่เช้านะคะที่จริง
นี่นะคะทุกคนแอปปลาของเราสุกแล้วนะ